วันนี้ DPlus Guide เรากำลังอยู่บนรถไฟนะคะกำลังจะเดินทางจากเมืองคุชิโร่ไปยังอุทยานแห่งชาติชิเรโตโกะค่ะ เรานั่งรถไฟไปลงที่สถานีชิเรโตโกะชารินะคะ ใช้เวลา สอง ชั่วโมงกว่าๆ
木漏れ日に揺れている。
รถไฟที่เรานั่งเป็นแบบ local train ค่ะ มีเพียงโบกี้เดียวก็เป็นคันเล็กๆแบบนี้ละค่ะ
街の片隅に遠い日の忘れ物。
ออกมาจากสถานีไม่ไกลนะคะ เราก็จะเห็นภูเขาทางด้านขวาค่ะ ชื่อว่าเมาท์ชาลิค่ะ
ちょっと立ったような左手のリング。
จากสถานีชิเรโตโกะชาริ เราออกทางประตูซ้ายมาขึ้นรถบัสที่ชาริบัสเทอร์มินอลค่ะ
生意気な笑顔たち。
การเดินทางไปอุทยานแห่งชาติชิเรโตโกะก็ไม่ได้ไป ง่ายสักเท่าไหร่นะคะ แนะนำให้เพื่อนๆซื้อทัวร์คอร์สจากบริษัทชาลีบัสนะคะ จะดีกว่า อันนี้คือไกด์สาวของเรานะคะ ชื่อคุณโอบะค่ะ เธอก็จะพยายามเล่าให้เราฟังว่าในระหว่างทางเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ วิวสองข้างทางสวยมากเลยค่ะ ถนนเส้นนี้ก็เลียบทะเลโอคอสไปเรื่อยๆจุดแรกที่ทัวร์พาเราลงนะคะ ก็คือน้ำตกโอชินโกชินค่ะ อยู่ทางด้านหลังนี้เองค่ะ อันนี้เราขึ้นมาที่จุดชมวิวที่สูงที่สุดแล้วนะคะ น้ำที่เห็นไหลออกมาตรงนี้ก็คือเดี๋ยวจะไหลลงทะเลโอคอสที่อยู่ทางด้านโน้นค่ะค่ะถึงท่าเรืออุโตโร่แล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อตั๋วเพื่อล่องเรือชมอ่าวโอคอสกันค่ะ ก็ซื้อตั๋วได้ที่อาคารตรงนี้นะคะ อยู่ใกล้ๆบริเวณท่าเรือนั่นเอง อันนี้เป็นตั๋วเที่ยวชมเรือนะคะ ราคา สองพันห้าร้อย เยนใช้เวลาเดินทางราวๆหนึ่งชั่วโมงค่ะ เรือออโรราทูที่เราจะขึ้นชมทะเลโอคอสอยู่ข้างหน้าแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปขึ้นเรือกันค่ะ ภูเขาที่เราเห็นสูงๆอยู่ ตรงนั้นก็คือภูเขาราอุสุนะคะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่สุดท้ายแล้วค่ะ เป็นช่วงของยอดเขาชิเรโตโกะนะคะ นี้เรือก็หันหัวกลับแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะพาเราไปส่งที่ท่าเรืออุโตโร่เหมือนเดิม หลังจากที่เราลงเรือชมทะเลโอคอสกันไปแล้วนะคะ นิดเดินออกมาข้างนอกตรงนี้จะมีจุดชมวิวที่ชื่อว่าโอรอนกิวะร็อกนะคะ เป็นจุดชมวิวที่เป็นภูเขาหินค่ะ มีความสูง หกสิบ เมตร เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมวิวด้านบนกันค่ะ มันชันมากเลยค่ะ ลองดูจากความสูงนะ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยวิวบนนี้ก็สุดยอดเช่นเดียวกันค่ะ ด้านหลังตรงนั้นก็เป็นเทือกเขาชิเรโตโกะนะคะ แล้วก็ด้านขวาตรงนี้ก็จะเป็นทะเลโอคอส เอาละค่ะ ตอนนี้เราพิชิตโอรอนโคอิวะล็อกไปแล้วนะคะ ที่นี่เป็นจุดที่สามารถชมวิวได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ
ニュースがため息に変える。深呼吸、新しい
เพื่อนๆจะเห็นว่าข้างหลังนะคะ ตรงนั้นเป็นเทือกเขาของชิเรโตโกะนะคะ
高に産声を上げてくれ。不器用な日々と夢の嵐
ในระหว่างที่ปีนเขาอยู่นะคะ เราก็จะเห็นดอกไม้ป่าแบบนี้ละค่ะ อยู่ตามริมทางขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้นิดเดินกลับมาที่อุตโร Bus Terminal ค่ะ เพื่อรอรถขากลับ แต่แอบเว็บมาเห็นลำธารข้างๆ ตรงนี้เจอปลาแซลมอนกำลังว่ายทวนน้ำเต็มไปหมดเลยค่ะ ดูสิ มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ น้ำที่ไหลลงมาจากเขาด้านบนนู้นนะคะ ก็จะไหลลงเป็นลำธารอย่างเงี้ยแหละค่ะ ไหลลงไปยังทะเลโอคอสที่อยู่ฝั่งโน้นนะคะ อันนี้ปลาที่สามารถว่ายขึ้นไปวางไข่ด้านบนได้เนี่ย จะต้องเป็นปลาที่แบบแข็งแรงมากๆอ่ะ ดูสิคะ บางตัวก็ไหล ไหลตามน้ำไป โอ้แต่สองตัวนี้ยังยังไหวอยู่ อึ๊บอึ๊บ
I sing my dream forever. I wish you will be happy. I sing my dream forever. I wish you will be happy.